สำหรับท่านไหนที่มีเครื่องตัดหญ้าไร้สายของ OSUKA ไว้ใช้งานไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามแต่ แล้วก็อยากได้แบตเตอรี่ที่ความจุเยอะๆ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ของทาง OSUKA Supreme Power ตัวนี้เลยนะครับ มีให้เลือกทั้งตัว 8 แอมป์แล้วก็ 10 แอมป์เอาไปใช้กับเครื่องตัดหญ้าที่เรามีใช้งานอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องตัวไหนเนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานกับแบตตัวนี้ได้บ้าง มาดูรุ่นแรกกันนะครับ OCGT 401 ตัวเล็กสุดของเขา ตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับ มาดูรุ่นถัดมาตัวนี้จะเป็นตัวแรกของเขาเลยนะ OCST-MS1 ตัวนี้เป็นมอเตอร์แบบมีแปลงถ่านอยู่นะครับ แต่ว่าก็ใช้งานได้ดี อ่ะตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้ มาถึงตัวถัดไป OCGT 406 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์แบบมีแปลงถ่านนะ สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกันนะสำหรับแบตรุ่นนี้ การที่เรามีแบตก้อนใหญ่ ๆ แบบนี้ใช้งานมันก็สามารถให้เราตัดต่อเนื่องได้ยาวนานมากขึ้น มาดูรุ่นถัดมา OCGT 407 ตัวนี้เป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดี สามารถใช้กับ Supreme Power ได้นะครับ หรือเราจะเอามาใช้กับรถตัดหญ้าที่เป็นแบบ4ล้อเข็นแบบนี้นะครับ OCLM-415 ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกัน เอาไว้ไปตัดสนามหญ้าภายในบ้านได้เลยนะครับ มาดูรุ่นสุดท้ายจะเป็น OCBC-511 ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าสะพายตัวใหญ่ของเขาเลยนะครับ ปกติแล้วตัวนี้มันจะใช้กับแบตเตอรี่ Ultra Cell ขนาดความจุสูงสุดได้แค่ 5 แอมป์เท่านั้นนะ ตัว 7.5 แอมป์ที่เป็น Ultra Cell Plus แบบนี้ใส่เข้าไปไม่ได้ เพราะว่าขนาดมันจะใหญ่กว่านะครับ อันนี้จะใส่ไม่ได้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Supreme Power กันบ้าง จะเห็นได้ว่า Supreme Power เนี่ยมันจะบางกว่าเล็กน้อยนะครับ ส่วนความกว้างเนี่ย Supreme Power จะกว้างกว่า เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใส่เข้ากับเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ได้ไหมนะครับ 511 ถ้ามาดูด้านข้างจะเห็นได้ว่าความหนามันเนี่ยโอเคนะครับ น่าจะใส่ได้สบาย แต่พอมาดูความกว้างจะเห็นได้ว่าความกว้างของตัวแบตเนี่ยมันก็จะมีความกว้างมากกว่าซองหรือว่าช่องที่ใส่อยู่พอสมควรนะครับ ก็หมายความว่าเราจะไม่สามารถใส่เข้าไปได้ง่ายๆ คล่องๆเหมือนกับตัวอื่นนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยซองมันจะแคบนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันจะใส่ไม่ได้จริงๆหรือเปล่า จนกระทั่งผมเนี่ยลองในการที่จะดันมันเข้าไปแบบแรงๆหน่อยนะครับ ปรากฏว่าเฮ้ยมันใส่ได้อยู่ทุกคน นี่ครับลองใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะ แต่ว่าเวลาใส่เนี่ยเราจะต้องออกแรงในการดันมันเข้าไปนิดนึง เพราะว่าซองด้านข้างเนี่ยมันจะแคบ มันก็สามารถที่จะขยายให้ตัวได้บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็สรุปนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าทั้ง 6 รุ่นของ OSUKA ที่เขาออกมาเนี่ยสามารถใช้กับแบตเตอรี่ Supreme Power ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งความจุสูงสุดของแบตรุ่นนี้ก็คือตัว 10 แอมป์ดังนั้นเวลาเรามาใช้งานกับเครื่องตัดหญ้าต่างๆ เหล่านี้ของทาง OSUKA มันก็สามารถที่จะใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องคอยที่จะเปลี่ยนแบตบ่อยครั้งนะ ถ้าหากว่าอยากได้ไปใช้งานเดี๋ยวผมมีลิงก์สินค้าไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ถ้าชอบถูกใจก็ซื้อหาไปใช้งานกันสำหรับคลิปนี้ก็เอามาคุยเล่าสู่ให้กันฟังนะครับ ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ